สวัสดีครับ eSport Learning ในเรื่องเทคนิคการเล่นวอลเลย์บอลชายหาดในตอนนี้จะนำเสนอเทคนิคการเล่นลูก สองมือล่าง เป็นทักษะที่สำคัญ หากทักษะนี้ไม่ดีมีโอกาสแพ้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เทคนิคนี้มีวิธีอย่างไรไปชมกันเลยครับ
เทคนิคการเล่นลูกสองมือล่างเป็นทักษะพื้นฐานแรกในการฝึกการเล่น Volleball ชายหาดที่สำคัญที่สุด โดยใช้ท่อนแขนสัมผัสตีบอลเพื่อควบคุมทิศทางบอลให้ไปยังเป้าหมายที่ต้องการและง่ายต่อการต่อบอล เทคนิคการรับลูกมือเดียวใช้ส่วนข้อแขนในการตีสัมผัสบอลต้องเกร็งข้อมือและแขนให้ตึงเพื่อบังคับทิศทางบอลได้ง่ายทักษะนี้ใช้ในกรณีที่บอลห่างตัวนักกีฬาไม่สามารถตีบอลด้วยสองมือได้ เทคนิคการรับลูกด้วยปลายนิ้วโดยการงอนิ้วมือเพื่อสัมผัสบอลและการเหยียดตรงนิ้วมือโดยเกร็งนิ้วมือให้แข็งเพื่อใช้สัมผัสบอลกรณีรับบอลสองมือไม่ทันจากการรุกของฝ่ายตรงข้ามด้วยความเร็วและรุนแรงทักษะนี้นักกีฬาต้องใช้ปฏิกิริยาที่ต้องคิดไวทำไว
เทคนิคการเล่นลูกสองมือล่างนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ต้องฝึกฝนให้อย่างเชี่ยวชาญและชำนาญเพื่อลดจุดอ่อนของทีมครับ